จี ไปด้วยสกอร์สามต่อศูนย์และ Talon เอาชนะเบคอนไทม์ไปด้วยสกอร์สามต่อศูนย์ครับ
โอ้วันนี้ก็สนุกสนานครับ
นี่
กับความมันสามคู่พรุ่งนี้
เออวันนี้ไม่มีฟูลซีรีส์นะ
มันไม่แพ้กันแน่นอน
<laughs> ทักอย่างนี้
<laughs>
แล้วใครซวย
นั่นสิครับ
ไม่มีใครซวยคนดูกำไร
กำไรคนดูกำไรคนดูพูดเสมอ
เออนะครับนี่ฮะ แมตช์วันพรุ่งนี้ครับเกมเกมเมอร์คลับเจอกับ Full Sense นะครับ เอ ไอ น่าเจอกับ พี เอส จี Esport และ Talon เจอกับ Brave Esport ครับ
โอ้โหพรุ่งนี้ทารอนก็มีศึกหนักเจอบุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่งนะซึ่งบุรีรัมย์เห็นฟอร์มวันนี้แล้ว
วันนี้สยองอยู่พี่ดำ
โอ้
คือเอาจริงๆอ่ะมันเหมือนแบบเปลี่ยนโหมดอ่ะเออนะเปลี่ยนโหมดแหละแต่ว่าจะมาเจอ
ใช่ครับ
Talon ตรงนี้แล้วเป็นภาพแบบไหนอ่ะเดี๋ยวรู้กันนะครับส่วนทางฝั่ง เค แอล จี กับ Full Sense นี่ก็สำคัญนะเพราะว่า Full Sense นี่เขาเพิ่งพลาดแต้มไปกับไทร่า
ครับ
แมตช์วันพรุ่งนี้เลยจำเป็นกับเขามากที่จะต้องได้แต้ม
อืม
เพื่อลุ้นด้วยนะแบบยังไม่ชัวร์นะนะครับอืม
ใช่ครับ จะออกมาเป็นอย่างไรครับโอ้เป็นฤดูกาลที่ผมว่าแฟนๆนี่ยาดมหมดไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วครับ
อย่าลงขายดีจ้ะ
กรี๊ดแล้วกรี๊ดอีกครับอยู่อยู่บ้านนะครับอืม
ใช่ครับ ส่วน เอ ไอน่ากับ พี เอส จี ก็แน่นอนครับว่า เอ ไอ น่าก็ยังไม่ได้แน่นอนเหมือนกันนะครับผมทุกทีมแหละตอนนี้มันยังไม่มีอะไรชัวร์เลยครับ
ครับ ใช่ครับ
อืม
ก็เป็นการแข่งขันที่ผมว่าโอ้โหทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอแล้วมันขับเคี่ยวกันแบบสนุกสุดมัน
ขับเคี่ยวจริงๆครับ สนุกมาก
สุดท้ายแล้วเตรียมตัวให้ดีแล้วกันว่าสี่ทีมสุดท้ายผมว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้หมด
อาจจะพลิกล็อกกันน่าดูอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ถล่มทลายหรือเปล่าก็ไม่รู้เออ
อ่าเออ นะฮะเพราะว่าถ้าเรามองดูจากจังหวะการเล่นของทุกทีมเนี่ยมีเรียกว่ามีความเป็นตัวของตัวเองนะครับมีความเฉพาะเจาะจงในแผนของตัวเองนะครับอ่านเกมฝั่งตรงข้ามได้
ครับ
skill play พูดตรงๆนะมันถึงกันอยู่แล้ว
ใช่แต่ความเข้าใจในการเล่น
อืม อ่า
in game ความเขาเรียกว่าทีมเวิร์ก
ครับ อ่านั่นแหละสำคัญ
ที่มันจะเป็นตัวที่ต่างกันอยู่สำหรับแต่ละทีม
ครับ
ในแต่คือมันไม่ใช่หุ่นยนต์อ่ะที่ตั้งโปรแกรมได้
อ่ะ อ่ะ
มันความสัมพันธ์ความอะไรกันในแต่ละวันที่คนห้าคนจะคิดและคล้อยตามกันอย่างรวดเร็วเนี่ย
มันก็คือความสนุกของ
ใช่ครับ
e-sport ไง
เสน่ห์ครับ
เพราะว่ามันคาดเดาไม่ได้ครับความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะครับผมแต่ความแน่นอนคือวันพรุ่งนี้เรามีดูแข่งกันต่อ
ถูกต้อง ใช
นะครับตอน่เที่ยงวันเป็นต้นไปนะครับสำหรับการแข่งขัน อาร์ วี Pro League สองพันยี่สิบสี่ Summer ตรงนี้นะครับวันนี้กราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมกันนะครับวันนี้ก็ส่งต่อหน้าที่กับการสัมภาษณ์กับน้องๆนะครับแล้วก็ขอตัวลากันไปก่อนวันนี้ผมซันวอลชัสเตอร์ครับ
ผมเสกซ่าครับทีมงานและสดทุกคนครับหมดเวลาแล้วสวัสดีครับ